เขาให้ผมไปทำหุ่นไงเขาให้ผมไปแบบเออไปออกกำลังกายนู่นนี่นั่นเพราะว่าเรื่องนี้ต้องโชว์เยอะ
อ่า
เออผมก็แบบโอเคครับผมจะพยายามทำให้ได้นะครับผมก็เต็มที่อ่ะเออก็ต้องเต็มที่ในในเรื่องนี้ให้ได้ครับ
เดี๋ยวนี้เขากินแบบอกไก่เห็นแบบเออไปฟิตเข้าฟิตเนสทุกวันอะไรเงี้ยครับเขาน่าจะทำได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาก็อยากมีหุ่นเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ขึ้นชื่อว่าพี่นุชชี่เนี่ยก็ต้องมีอะไรที่แบบว่ามีมีความ art
อือหือ
มีภาพสวย มีความแบบเออ erotic นิดๆแบบสวยภาพสวยอะไรเงี้ยแต่ดูเป็นศิลปะอะไรเงี้ยครับปะ
อืมกลางกลางปีครับกลางกลางปีน่าจะได้ได้แบบว่าเปิดกล้องแล้วก็ทำทุกๆอย่างสำเร็จเพราะว่าช่วงเอ่อต้นปีเราน่าจะซ้อมคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตพีเบก้าของเราหก
ใช่
อ่า
คนอะไรเงี้ยครับอืม
ใช่ครับ
ก็จะมีโอกาสจะได้ดูไหมปีหน้าสำหรับเรื่องนี้
ได้ดูแหละกันว่า
น่าจะ on ในปีหน้านะผมว่าปลายปลายปีอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะได้ชมกันแน่นอนแน่นอนแน่นอนทุกคนสองพันสิบห้าครับสองพันสิบห้าก็น่าจะเข้าปีที่เก้าครับ
อืม อืม
อือหือนานมาก
เออเก้าปีมันผ่านมากี่เรื่องแล้ว
เก้าเรื่อง
เก้าเรื่องเก้าปีเก้าเรื่องเป็นไง
ใช่ประมาณ
ใช่โอ้โหเยอะมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเรายังยังมีอะไรใหม่ๆที่เราต้องค้นหาอีกเยอะครับหมายความว่า
บ้าง
character ต่างๆที่เราได้ได้เจอได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เราแบบรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งใหม่ตลอดเออเราก็เลยอยากเล่นในสิ่งสิ่งนั้นตลอดอะไรเงี้ยครับ
การเป็นไงบ้างกับทำงานกับหมากกี้มาเก้าปี
ครับก็ที่จริงเราก็เป็นเอ่อคู่ทำงานที่โอเคแล้วก็ดีมากๆเพราะเราก็เราทำงานกันด้วยกันทุกเกือบทุกปีอะไรเงี้ยก็ต้องเจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีครั้งนี้มาเป็นเอ่อเล่นซีรีส์กับพี่นุชชี่อีกด้วยซึ่งซึ่งเราเนี่ยก็เคยร่วมงานกับพี่นุชชี่มาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาครั้งนี้ก็ดีใจมากๆครับที่ได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงฮะ
โอ้เรื่องนี้ก็โชว์เซ็กซี่นิดหนึ่งครับเหมือนแบบว่าเราเป็นนักพนักงานไอทีเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเงี้ยครับแล้วกันก็เป็นเหมือนแบบ artist เป็นเอ่อนักวาดรูปแล้วเหมือนแบบวันหนึ่งเขา burnout ในการการการทำงานของเขาเขาก็มาเจอผมซึ่งผมก็ถูกใจแล้วก็เหมือนแบบเออจ้างมาเป็นนอมินีของของตัวผมเองเพราะผมเป็นคนทำงานแล้วผมไม่ชอบเจอคนไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบดราม่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ต้องมาแบบว่าเออไปประชุมแทนผมไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแทนผมอะไรเงี้ยเรื่องราวมันก็จะเกิดหลังจากนั้นครับ
ทำไมใช้คำว่าเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึง
เขาให้ผมไปทำหุ่นไงเขาให้ผมไปแบบเออไปออกกำลังกายนู่นนี่นั่นเพราะว่าเรื่องนี้ต้องโชว์เยอะ
อ่า
เออผมก็แบบโอเคครับผมจะพยายามทำให้ได้นะครับผมก็เต็มที่อ่ะเออก็ต้องเต็มที่ในในเรื่องนี้ให้ได้ครับ
อาการเรื่องนี้เป็นไง
ครับก็เรื่องนี้ก็เอ่อขึ้นชื่อว่าพี่นุชชี่เนี่ยก็ต้องมีอะไรที่แบบว่ามีมีความ art
อือหือ
มีภาพสวยมีความแบบเอ่อ erotic นิดๆแบบสวยภาพสวยอะไรเงี้ยแต่ดูเป็นศิลปะอะไรเงี้ยครับ
อืม
ภาพก็ไม่เหมือนใครเลยนะสำหรับนุชชี่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วครับก็ครั้งนี้ก็เนี่ยครับได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้พี่นุชชี่ก็อยากให้เราสองคนเนี่ยดูโตขึ้นด้วยใช่
ชอบมาก
เตรียมตัวดูหุ่น ตามนี้ยังไงฮะเขาบอกเขาต้องต้องเตรียมไป
ก็ รอดูครับรอดูตอนเปิดกล้องเพราะตอนนี้เขาฟิตอยู่ใช่
เออ
อืม
ให้กำลังใจเขายังไงฮะเรื่องการฟิตหุ่น
เขาฟิตเดี๋ยวนี้เขากินแบบอกไก่เห็นแบบเออไปฟิตเข้าฟิตเนสทุกวันอะไรเงี้ยครับเขาน่าจะทำได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาก็อยากมีหุ่นเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ตัวละครสองตัวนี้ยากไหมสำหรับเราเพราะเออเราเห็นออฟกับกันมาไลเกือบเกือบทุกบทบาทแล้วนะ
ผมว่ามันก็ไม่มีตัวไหนง่ายเลย แล้วก็ผมว่าเรื่องนี้น่าจะน่าจะทำเวิร์กช็อปกันโหดอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนี้บทยังไม่ไม่ออกมาชัดเจนว่าว่ามันเป็นแบบไหน แต่ผมรู้สึกอยู่แล้วว่าถ้าเจอพี่นุชชี่อ่ะไม่มีอะไรง่าย
อ่า
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เราเตรียมตัวเตรียมใจยังไง
ก็
เราไม่ความไม่คำว่าไม่ง่ายเลยแหละ
ก็ ก็เตรียมตัวนี่แหละครับเพราะว่า มันก็ไม่ง่ายจริงๆใช่เพราะตอนเราถ่าย Not Me เราก็รู้สึกว่าเราก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ผลงานมันออกมาดีไงเราก็พร้อมที่จะลุยไปกับเขาใช่ครับ
พร้อมกับทุ่มสำหรับโปรเจกต์นี้
อะไรนะครับ
พร้อมทุ่มสำหรับโปรเจกต์นี้
ใช่พร้อมพร้อมครับ
นี่เราเริ่มเวิร์กช็อปกันบ้างยังสำหรับเรื่องนี้เอาครับ
ยังเลยครับ
ยังเลยครับ
เพราะว่ามันน่าจะครึ่งปีหลังเนาะที่เราจะใช่ปีหน้าเลย
น่าจะรอปีหน้าครับช่วงช่วงต้นต้นปีหน้าน่าจะเริ่มเวิร์กช็อปกันละ
อ่าฮะ
อือหือ
แต่ปีหน้าจะเริ่มเปิดกล้องเลยไหมฮะหรือว่ารอเปิดกล้องปลายปีหรือยังไง
น่าจะประมาณกลางกลางปีครับกลางกลางปีน่าจะได้ได้แบบว่าเปิดกล้องแล้วก็ทำทุกๆอย่างสำเร็จ
กลางๆปะ
เพราะว่าช่วงเอ่อต้นปีเราน่าจะซ้อมคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตพีเบก้าของเราหก
ใช่
อ่า
คนอะไรเงี้ยครับอืม
ใช่ครับ
จะมีโอกาสจะได้ดูไหมปีหน้าสำหรับเรื่องนี้
ได้ดูแหละกันว่า
น่าจะ on ในปีหน้านะผมว่าปลายปลายปีอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะได้ชมกันแน่นอนแน่นอนแน่นอนทุกคน
อืม
อ่ะเอากันฝากกันหน่อยค่ะ
อ่ะฝากซีรีส์
โอเคครับก็ฝากซีรีส์ด้วยครับสำหรับ Burnout Syndrome นะครับก็ปีหน้าได้เจอกันแน่ครับ
โอเคสำหรับผมก็ฝากพีเบก้าแล้วกันครับต้นปีเดือนมีนาเจอกันสำหรับพีเบก้าครับ
เจอกันนะครับ